สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวเสื้อกั๊ก thai run นะครับ เป็นของต้องเรียกว่าเป็นของ limited นะครับเขาไม่ได้ทำกันบ่อยๆนะครับนานๆทำทีตั้งแต่ผมถ่ายรูปวิ่งมาเนี่ยกี่ปีแล้วเนี่ยไม่นานนะครับผมก่อนผมเขาไม่ได้อยู่ในวงการเนี่ยเพิ่งเข้ามาไม่นานนะครับ ได้มาพักเข้ามาได้สักปีนึงก็เจอโควิดนะครับแต่ก่อนเขาเคยมีเสื้อยืดเสื้อกั๊กอยู่นะครับแล้วตอนหลังเขาก็ไม่ได้ทำ ก็มีเรียกร้องเสียงเรียกร้องกันเยอะนะครับก็เลยทำมาแต่ก็ นานนะครับนะเพราะเขาต้องสั่งจองก่อนสั่งจองเสร็จแล้วก็รวบรวมรายชื่อถึงสั่งทำทีเดียวนะครับแล้วก็ไม่รู้จะมีครั้งหน้าหรือเปล่า วันนี้ก็เพิ่งได้ของมานะครับคือลืมจนผมลืมไปแล้วว่า ผมสั่งงานนะ ก็ได้ของมาแล้วก็มาแกะกล่องดูนะครับสีอาจจะไม่ตรง 100% ครับเพราะว่าคลิปเนี่ยผมใช้มือถือถ่ายนะแล้วมือถือมันปรับไว้ balance ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับสีมันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ผมก็เลยปรับไปมาบางทียิ่งเพี้ยนนะครับก็สีมันก็จะเป็นออกเป็น เขียวสะท้อนแสงนะครับแต่เขียวจะแบบอมเหลืองๆนิดนึงเขาเรียกนะครับ ในส่วนด้านเสื้อเนี่ยก็จะมีหลายไซส์นะครับผมที่ผมมาสั่งมาก็เป็น XL นะครับ XL, 2XL นะครับ 2XL ไซส์อยู่ตรงนี้นะครับก็ถูกต้องนะครับเขาก็ส่งมาให้ถูกต้อง แต่มาดูความนะครับตัวด้านหน้าเนี่ยเป็นการสกรีนนะครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนสกรีนลงไปนะ แต่มันจะดูเนอะๆอยู่เลยไม่รู้ว่าไอ้สกรีนนี่นานๆไปจะเป็นยังไงนะครับ ตรงคอเสื้อก็บางทียังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะครับยังมีด้ายลุยๆอยู่แต่นี่เดี๋ยวเอากรรไกรตัดเองก็ได้นะครับตัดออก ตรงไอ้ที่เย็บตรงนี้นะครับตรงชายเนี่ยตรงคอเสื้อเนี่ย น่าจะเป็นแค่ตัวเดียวนะครับอีกตัวก็เหมือนไม่เป็นนะเดี๋ยวก็ดูปกติดีนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมสั่งมา2ตัวครับเขาจำกัดให้สั่งแค่2ตัวนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็คราวนี้ก็มีนิดหน่อยนะครับ ได้เดี๋ยวเอาไว้ตัดเอา มาด้วยด้านหน้านะครับตัวด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น จะมีแถบสะท้อนแสงนะครับแล้วก็จะมีเบอร์ อันนี้เป็นพิเศษนะครับตัวนี้น่าจะเฟกเอานะครับไอ้ตัวนี้ก็เป็นสกรีนเฟกเป็นตามเบอร์ของช่างภาพเรานะครับที่อยู่ใน ใครถ่ายรูป thai run ก็จะมีรู้นะครับว่าเป็นยังไงเบอร์อะไร แต่บางคนก็ไม่ได้สั่งนะเพราะว่าเขาเป็นการ pre อะไรนะเขามี pre-order ก่อนนะครับแล้วก็ช่างภาพคนไหนไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะครับใครมีก็ผมก็อยากมีไว้หน่อยนึงนะมันก็สะท้อนแสงด้วยแล้วก็ เป็นสัญลักษณ์ด้วยนะครับแต่ตอนหลังๆมันไม่ใช่มี thai run เจ้าเดียวนะครับมีเจ้าอื่นด้วยนะครับ มีชัตเตอร์รันอะไรด้วยนะครับแต่เขาไม่ เหมือนเขายังไม่ทำเสื้อกั๊กนะครับ มีแต่ thai run ทำนะครับก็ใส่ไปก่อนนะครับแต่ แล้วก็มานะครับ ก็ทั่วไปก็มีนะครับขนาดไซส์ก็โอเคนะครับ 2XL ผมก็ใส่กับผมได้นะผมน้ำหนักประมาณ85นะ นะครับ ก็สูงประมาณ178หนัก85เนี่ยก็ใส่โอเคนะพอดีตัวนะครับกำลังไม่ได้หลวมอะไรมากนะครับแต่แล้วก็ด้านข้างนะครับจะเป็นยางยืดนะ เป็นยางยืด นะครับ ข้อเสียของยางยืดเนี่ยที่ผมไม่ค่อยชอบคือถ้าใส่ไปนะไอ้ยางยืดอย่างเงี้ยอยู่นานๆแล้วผมไม่แน่ใจว่ามันจะย้วยหรือเปล่านะแต่นี่ก็บอกไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ใช้แต่ส่วนใหญ่ถ้ายางยืดคุณภาพต่ำใช้ไปนานมันจะย้วย อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า ตอนช่วงนี้ช่างภาพก็ว่างกันนะครับ ตอนสั่งนี่ก็สั่งมาตั้งพักใหญ่แล้วพอถึงได้ของก็ไม่รู้จะได้เมื่อไหร่เราจะได้ใส่ไปถ่ายรูปกันจริง ๆ นะครับ ก็ต้องไป ก็หวังว่าคงโควิดคงจะดีๆขึ้นเร็วๆนี้นะครับไม่รู้จะเร็วหรือเปล่านะครับไม่รู้เร็วเมื่อไหร่นะก็เลยได้เอาเสื้อนี้ไปถ่ายรูปไปทีนะครับ สำหรับแฟนนักวิ่งนะครับ เห็นก็ทักทายกันได้นะครับเบอร์นี้ก็เบอร์ของน้าเองนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับสำหรับสินค้าไม่ใช่สินค้าเรียกนะเสื้อกั๊กของ thai run นะครับ สินค้า Limited Edition นะครับผมแหมผมเรียกก็รู้เลย เพราะว่านานๆเขาจะทำทีนะครับเขาไม่ทำบ่อยนะแต่สำหรับเจ้าอื่นนะเขาทำก็ผมก็สั่งหมดแล้วนะครับ เอาไว้ใส่ให้มันรู้นะครับ ยิ่งถ้ามีของ Shutter Run ถ้ามีด้วยเดี๋ยวมัน ก็ค่อยว่ากันครับ งานไหนเป็นอะไร partner เราก็เลือกใส่ครับ ถ้างานไหน partner เราก็เลือกเอาว่าจะเอาถ้างานไหนลงได้ทั้งสองอย่างเราก็เลือกเราก็ใส่แล้วตามสะดวกเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ